มีอีกกฎหมายฉบับหนึ่งนะคะที่จะต้องจับตามองเป็นพิเศษหลังจากที่ร่างกฎหมายสุราก้าวหน้าเนี่ยถูกโหวตคว่ำไปแล้วนะคะแต่แม้ว่าจะถูกคว่ำไปแล้วนะคะแต่ว่าทางพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลเองก็บอกว่าเดี๋ยวจะประกาศผลักดันเนี่ยเป็นนโยบายในการหาเสียงต่อไปค่ะส่วนประเด็นกฎหมายที่มีการต้องจับตากันมองอีกฉบับหนึ่งก็คือร่างกฎหมายกัญชากัญชงค่ะที่พรรคภูมิใจไทยนั้นเสนอแต่ว่าพรรคประชาธิปัตย์ดูเหมือนจะมาไม่เห็นด้วยก็คาดว่าสัปดาห์หน้านะคะสภาเนี่ยก็จะมีการพิจารณาแล้วก็ลงมติกันค่ะ
ค่ะเรื่องนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่มีการตอบโต้กัน มาระหว่างประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยนะคะในกรณีที่มีจุดยืนต่อร่างกฎหมายฉบับนี้แตกต่างกันล่าสุดประชาธิปัตย์ได้เปิดแถลงการ 13 ข้อค่ะถึงเนื้อหาของร่างกฎหมายกัญชากัญชงที่เห็นควรให้ต้องทบทวนและเพิ่มข้อบัญญัติให้มีความรัดกุมค่ะ พรรคประชาธิปัตย์ยังคงยืนยันถึงท่าทีที่ไม่เห็นด้วยกับคำว่ากัญชาเสรีค่ะโดยบอกว่าหลักการต้นๆ ที่ทำให้ประชาธิปัตย์ไม่เห็นด้วยก็คือต้องใช้เพื่อการแพทย์เท่านั้นคุณสาธิตวงศ์หนองเตยย้ำจุดยืนที่ออกมาขัดขวางร่างกฎหมายกัญชาโดยระบุว่ามีทั้งประโยชน์เรื่องการแพทย์ก็จริงแต่ก็มีโทษมหันต์เมื่อถูกนำไปใช้เพื่อนันทนาการจึงชี้ว่าเป็นเหตุให้ต้องเรียกร้องว่าร่างกฎหมายต้องเป็นกฎหมายที่ควบคุมโทษและเปิดทางให้ใช้ประโยชน์แต่ปัญหาก็คือข้อบัญญัติไม่รัดกุมโดยอ้างอิงว่าอย่านำเรื่องนี้ไปเป็นเรื่องการเมืองค่ะ
ถ้าจะถามว่ารับงานใครมาก็ต้องตอบว่า ก็รับงานประชาชนที่เขามีลูกมีหลานแล้วกลัวลูกติดกัญชามามากกว่าที่จะเป็นอย่างอื่น เพราะถ้าจะกล่าวหาว่าเอ๊ะเราไปรับเงินทุนที่ไหนมาล้มเรื่องกัญชาหรือเปล่าผมเป็นคนโหวตเห็นด้วยกับกฎหมายสุราก้าวหน้านะครับ เพื่อที่จะปลดล็อกจากทุน ขนาดใหญ่ที่มันครอบงำ ธุรกิจในวงการสุราอยู่ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่มีเรื่องรับงานใครแต่เป็นเรื่องรับงานพี่น้องประชาชนที่มีลูกหลานฝากมาว่าดูหน่อยเถอะไม่ไหวแล้วเด็ก จะไปสูบกัญชากันหมดแล้วโรงเรียนมัธยมเด็กเล็กเด็กน้อยรู้จักกัญชากันหมดแล้วเป็นสสต้องไปทำหน้าที่ในสภา
ประชาธิปัตย์ได้เปิดแถลงการ 13 ข้อค่ะสำหรับร่างกฎหมายกัญชาที่จะโหวตผ่านจะต้องระบุการใช้วัตถุดิบส่วนประกอบทบทวนการเป็นยาเสพติดนิยามการใช้ทางการแพทย์ครัวเรือนการขออนุญาตไม่ควรกำหนดในกรอบ 60 วันไม่ควรให้อย.เป็นหน่วยงานกลางอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการการเพิ่มมาตรการเพื่อขออนุญาตไม่เปิดในเชิงพาณิชย์อุตสาหกรรมทบทวนจำนวนอนุญาตปลูกในครัวเรือนทบทวนอำนาจรัฐมนตรีไม่ควรจะเปิดซื้อหรือขายโดยเสรีกำหนดเขตหรือสถานที่สำหรับการสูบควบคุมการซื้อขายอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ฝ่ายของภูมิใจไทยคุณสุภชัยใจสมุทรสสบัญชีรายชื่อของพรรคภูมิใจไทยซึ่งก็เป็นประธานคณะกรรมาธิการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติกัญชากัญชงชี้ว่าพรรคภูมิใจไทยเดินหน้าร่างกฎหมายมาอย่างดีที่สุดแล้วทำเพื่อประชาชนไม่ใช่ทำเป็นกัญชาเสรีค่ะโดยเชื่อว่าทุกจังหวัดใช้กัญชาเพื่อการแพทย์ดังนั้นอะไรที่เป็นข้อสงสัยก็ขอให้พิปรายกันในสภาเพราะว่าสิ่งที่คุณสาธิตวงศ์หนองเตยออกมาบิดเบือนคือการดูถูกการทำงานคณะกรรมาธิการและมองว่าคุณสาธิตไม่เข้าใจเนื้อหาของกฎหมายทั้งหมดนะคะ โดยย้ำว่าภูมิใจไทยจะไม่เอาเรื่องกัญชาไปข้องเกี่ยวกับการเมืองค่ะมองว่าต้องไปสู้กันในสนามเลือกตั้งอยู่แล้วถ้ากฎหมายฉบับนี้ไม่ผ่านสภาประเทศนี้ก็จะไม่มีกฎหมายมาบังคับโทษต่างๆ ส่วนเรื่องที่คุณสาธิตอ้างว่าวิปรัฐบาลยังไม่มีมติที่ชัดเจนเรื่องกฎหมายกัญชากัญชงก็ยืนว่ามีเอกสารออกมาชัดเจนแล้วนะคะโดยวิปรัฐบาลมีมติเห็นชอบทั้งวาระ2และ3ขณะที่คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขซึ่งก็เป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะคะบอกว่าทุกวันนี้ได้ทำหน้าที่เพื่อให้เกิดประโยชน์ในทางการแพทย์สำหรับนโยบายกัญชานะคะมีกลไกควบคุมอย่างเต็มที่อยู่แล้วซึ่งก็คงจะหมายถึงกฎกระทรวงต่างๆที่ประกาศออกมาควบคุมการใช้งานกัญชานะคะแต่เรื่องของการผลักดันกฎหมายกัญชงกัญชาเนี่ยมันเป็นเรื่องของสภาที่จะทำให้หลายๆหน่วยงานได้มาใช้กฎหมายฉบับเดียวกันเข้าใจกันง่ายในวงกว้างเป็นเรื่องที่เอื้อต่อผู้ปฏิบัติงานดังนั้นเนี่ยถ้ายังดึงดันกันอยู่แบบนี้ไม่ว่าจะเหตุผลอะไรหรือเหตุผลในทางการเมืองก็ขอให้ประชาชนเป็นคนตัดสินค่ะ ซึ่งในเพจของคุณอนุทินเมื่อวานนี้เนี่ยได้โพสต์รูปคู่กับ soft serve ค่ะก็คือไอศครีมที่มีส่วนของ นมนะคะเอามาผสมกับกัญชาโดยระบุว่า2คนยนตามช่อง1คนมองเห็นโคลนตมอีกคนตาแหลมคม อีกคนเห็นดวงดาวอยู่พราวแพรวก็จะคล้ายๆกับตอนที่คุณอนุทินไปพูดเปิดงานมหกรรมกัญชานะคะถึงท่อนวลีว่าการมองเห็นดวงดาวเพลิงพราวบนฟากฟ้ากับนโยบายกัญชาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เทียบกันได้ ผู้สื่อข่าวพยายามจะไปสอบถามเรื่องนี้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีด้วยนะคะซึ่งก็ไม่ตอบเรื่องของการเห็นต่างเกี่ยวกับกฎหมายกัญชากัญชงว่ามันเป็นความขัดแย้งของพรรคร่วมอย่างประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยไหม นายกก็พยายามจะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของสภาก็คือจะไม่เกี่ยวกับฝ่ายของนายกรัฐมนตรีเลยนะคะผู้สื่อข่าวก็พยายามจะถามอีกว่า มันเป็นปัญหาของพรรคร่วมไหมพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ตอบนะคะแล้วก็ใช้คำว่าสวัสดีจ้ะทักทายสื่อมวลชนแทนค่ะ